พูดกับพี่น้องเราแล้วก็เอาฝากถึงฝ่ายสื่อนะใครเป็นคนที่มีปัญญามีปฏิภาณด้านสื่อ อาจารย์ก็พูดถึงว่าเนี่ย เราทุ่มทุนสร้างนะในการนี่ปลูกพืช สิบเอ็ดชนิดรวมทั้งมากกว่านั้นอีกนะที่ปลูกดาวดอย อ่อมแซบบ้านอ่อมแซบป่าผักปลาใบมนผักปลาใบแหลม นะกระดุมเงิน นะโสมไทย วอเตอร์เครสเล็กวอเตอร์เครสใหญ่ อ่า ผักลิ้นปี่นะหรือหูปลาช่อนนี่เป็นต้นแล้วก็พืชอื่นๆที่เราจะปลูกขึ้นไปอ่ะนะ เราทุ่มทุนนี่ไม่ใช่ธรรมดานะ ปลูกพืชเหล่านี้เนี่ยจะบำรุงให้เขางามเนี่ยนะ มันไม่ใช่ธรรมดานะเราจะต้องใช้อะไรบ้างใช้คนตั้งแต่ปอเด็กเล็กยันปริญญาเอกเลยนะ เราใช้คนตั้งแต่ปอเด็กเล็กยันปริญญาเอกเลย เนี่ยธรรมดานะระดมสรรพกำลัง นะ แล้วก็ระดมอะไรอีกเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆลดพื้นที่เนี่ย ซื้อไร่ละเป็นล้านเลยนะเพื่อมาปลูกพืชอย่างเงี้ย นะพืชเกิดง่ายพืชแข็งแรงนะมาเกิดมาปลูกผักนี่แหละ ปลูกผักปลูกพืชที่คนส่วนใหญ่เขาก็ไม่รู้ค่าเขาถอนทิ้งด้วยถ้าเกิดในบ้านเขาถอนทิ้งถางทิ้งด้วยเราจึงมาปลูกให้งามให้อุดมสมบูรณ์ให้เป็นยาที่ดี ต้นทุนสร้างเลยนะแล้วเป็นคนระดับต้องมีอริยธรรมด้วยนะคนมีศีลมีธรรม มีโลกุตระอริยธรรมไม่ใช่สร้างง่ายนะสร้างคนอย่างนี้มาก็ไม่ใช่ง่ายเลย ทุ่มทุนสร้างนะนะ พื้นดินก็ใช้ โอ้โหต้องไปซื้อ ที่มาปลูกนี่ก็ไร่ละเป็นล้านเลย นะแล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆนะที่ต้องเตรียมนะโอ้โหอุปกรณ์การเกษตรอะไรต่างๆอ่ามี เตรียมอะไรบ้างล่ะนะโอ้โหอุปกรณ์ต้องมีแบ็คโฮนะจะมาปลูกอ่ะ มีแบ็คโฮมีรถไถมีรถดำรถอะไรอะไรต่างๆโอ้โห ขนส่งอะไรสารพัดนะ นี่รถเราเนี่ย อุปกรณ์เราเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดานะอุปกรณ์ ระบบน้ำระบบโซล่าเซลล์ เราต้องทำถนนเข้าไปอย่างดีเลยนะลาด ซีเมนต์เข้าไปเลยนะเพื่อจะได้ ขนข้าวของเข้าออกได้ง่าย นะเพื่อให้คนไปศึกษาดูงานได้ง่าย นะไปทำงานก็ได้ง่ายไปศึกษาดูงานก็ได้ง่ายโอ้โหต้อง มีรถ เขาเรียกรถอะไรล่ะขนทรายขน หินน่ะขนปูนน่ะรถอะไรอ่ะรถเทรลเลอร์ ไม่ใช่ธรรมดานะจอดเรียงรายอย่างนี้นะโอ้โห ทุ่มทุนสร้างนะเนี่ย ทุ่มทุนสร้างนะ ไปปลูกพืชเหล่านี้แหละนะ ปลูกดาวดอยอ่อมแซบบ้านอ่อมแซบป่า ผักป่าใบมนผักป่าใบแหลมกระดุมเงินและเพื่อนๆเขาเนี่ยนะ โอ้มันไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ยต้องทำเส้นทางนะเสร็จแล้วมันออกมาเป็นอะไร อ่าออกมาเป็นน้ำสมุนไพรนี่ที่มาของน้ำสมุนไพรนะ ที่มาของน้ำสมุนไพรต้องทำที่มาว่าน้ำสมุนไพรมีที่มาอย่างไร โอ้ต้องไปถ่ายแต่ละช็อตแต่ละช็อตนะ น้ำสมุนไพรน้ำผักปั่นสด น้ำผักปั่นสุกนะที่ปั่นใส่ข้าวใส่ถั่วด้วย นะใส่เกลือเล็กน้อยนี่เป็นต้นนะเนี่ยเราออกมาเป็นอาหาร มาเป็นข้าว พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆมาเป็นอาหารเมนูนั่นเมนูนี้อย่างนี้เป็นต้นแล้วมาเป็นสมุนไพร นะมาเป็นน้ำมันเขียวน้ำมันเหลืองมาเป็น นะยามองฤทธิ์เย็นฤทธิ์ร้อนที่พึ่งฤทธิ์เย็นฤทธิ์ร้อนต่างๆมาเป็นสมุนไพรต่างๆนะ มาเป็นน้ำยาซักล้าง โอ้ กว่าจะออกมาเป็นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดานะ นี่คือการทุ่มทุนสร้าง เพราะฉะนั้นเนี่ย ฝ่ายสื่อเนี่ยต้องไปถ่ายรูปนะฝ่ายสื่อก็ต้องไปเตรียมการนะถ่ายรูปแต่ละขั้นตอนว่ามีอะไรอะไรบ้างฝ่ายไหนเกี่ยวข้องบ้าง นะฝ่ายไปขนอิฐขนฝ่ายไปขนหินขนทรายขนปูนไป ดึกดื่นในฝ่ายสื่อก็ต้องถ่ายรูปนะ โอ้เนี่ยมีผู้เสียสละไปเอาเทรลเลอร์ไปเอามานะมาทำถนนหนทาง นะอย่างนี้เป็นต้นนะ เออต้องถ่ายรูปนะประวัติตรงนี้เลยนะทำเหตุการณ์เลยนะเนี่ยงานชิ้นนี้อ้าวฝ่ายแบ็คโฮขุดก็ต้องถ่ายรูปนะขุดเตรียมพื้นที่ต่างๆแบ็คโฮรถไถรถดำอะไรนะ ขนกิ่งไม้ใบไม้ไปต่างๆนานาทุกขั้นตอนนั่นแหละนะ แต่ละขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเนี่ย นะ ก็ต้อง เก็บกันหมดแล้วเอาผสมปุ๋ยยังไงอะไรยังไงทำโคกยังไงผสมปุ๋ยยังไงก็ว่ากันไปนะเตรียมต้นกล้ายังไง มาจากไหนอย่างไรโอ้โหพี่น้องส่งมาจากตรงนู้นตรงนี้เอามาช่วยกันอย่างนั้นอย่างนี้ โอ้ก็ต้องมีทุกขั้นตอนอ่ะไปจะเป็นเป็นน้ำสมุนไพรน้ำผักปั่น อ่าน้ำซุปผักอาหาร อ่าฝ่ายครัวทำกันยังไงไรไล่ไปอย่างนี้แหละแล้วก็ปฏิบัติธรรมยังไงโอ้โหสอนกันยังไงอบรมกันยังไงปฏิบัติธรรม สร้างอาคงอาคารมายังไง แต่พื้นที่มายังไงเนี่ยกว่าจะมาเป็น โอ้ ออกมาเห็นเป็นแม่ขวดละยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้ มันไม่ใช่อยู่ดีๆมันแค่นี้นะมันมีที่ไปที่มานะ แต่ว่าถ้าอะไรก็ตามที่มีประวัติศาสตร์รู้ที่ไปที่มา รู้ความยากลำบากนะรู้การบำเพ็ญของคนดี นะมันมีที่ไปที่มานี่มันจะ การกินยากินอย่างมีคุณค่ากินอย่างรู้คุณค่า กินอย่างรู้คุณค่ารู้ประโยชน์ แล้วพระเจ้าตรัสด้วยนะต้องเป็นคนดีทำนะมันจึงมีฤทธิ์มาก ในธรรมิกสูตร ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารโดยคนดีนี่จะเป็นยาที่มากมีฤทธิ์ที่มาก นะอย่างนี้เป็นต้นเพราะเป็นคนดีมีศีลมีธรรม นะมีผู้นำผู้ตามที่มีศีลมีธรรมจะมีฤทธิ์มาก แต่ไม่ว่าที่ไปที่มาเนี่ยกว่าจะมาเป็น สมุนไพรเป็นอาหาร ให้คนได้กินได้ใช้นั้นโอ้โห นะ ทุ่มทุนสร้าง ทุ่มทุนสร้าง <laughs> เห็นไหมเห็นความพิเศษไหมบางคนไม่รู้ค่าไม่รู้ที่ไปที่มาเห็นแต่ขวดละยี่สิบบาทกินบ้างไม่กินบ้าง กินเหลือบ้างไม่เหลือบ้างรู้ค่าบ้างไม่รู้ค่าบ้างก็จะมาเป็นอาหารก็จะมาเป็น สมุนไพรแปรรูปต่างๆ ก็จะมาเป็นสิ่งที่มีคุณค่าประโยชน์ให้กับ ผู้คนนั้น นะผ่านการบำเพ็ญของ คนดีที่สานพลังกัน นะมีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆที่จะต้องมาทำช่วยกันเพื่อที่จะให้มันทันการ เนื่องจากว่ามันขาดแคลนไปเยอะแล้วมันขาดแคลนไปเยอะเลยในโลก นะโดยเฉพาะขาดแคลนที่มีคุณภาพบางทีมันก็เกิดตรงนั้นตรงนี้บ้างแต่มันไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่มันเฟื่อนๆมันไม่ได้ปุ๋ยไม่ได้น้ำแต่มันก็เป็นยาเหมือนกันแต่มันก็กินยากหน่อย นะคุณภาพประมาณหนึ่งแต่ถ้าได้แบบบำรุงอย่างนี้เลยนี่นะโอ้โหคุณภาพก็จะยอดเยี่ยมเลย นี่แหละนะงานที่เราทุ่มทุนสร้างในการสร้างกสิกรรมไร้สารพิษอาหารดีสุขภาพดีเศรษฐกิจดีวิทย์ดี นะ นี่คืองานการเมืองของพรรคสัมมาธิปไตยของเราที่จะพาประชาชนทำอันนี้นะเราทำสิ่งนี้แล้วก็เผยแพร่ไปช่วยเหลือประชาชนแล้วพาประชาชนทำสิ่งนี้ นะเขาจะได้อยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุข เขาจะได้อาหารดีสุขภาพดีเศรษฐกิจดีมิตรดี ความ มีคุณค่าประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นที่ยอดเยี่ยมที่สุด นะ อ้าวนี่ก็เล่าสู่กันฟังนะใครเกี่ยวข้องกับเรื่องไหนเรื่องไหนก็ไปทำนะ เก็บ เก็บเรื่องราวนะเก็บเรื่องราว อ้าวมันต้องมีที่มาของกินของใช้ต่างๆมันต้องมีที่มา นี่เป็น องค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์มีที่ไปที่มาแล้วคนจะกินใช้อย่างรู้คุณค่า